คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มีคุณพ่อเจริญศิลป์ค่ะเพิ่นโทรมาหาน้องเบลแต่เช้าเลยจ้า เกือบแม่นบ่ได้รับสายบ่ได้ยินเสียงค่ะ เป็นโทร LINE มาปกติคุณพ่อจะบ่โทร LINE เนาะเกือบแม่นบ่เห็นค่ะ คุณพ่อโทร LINE มาได้โทรกลับหาคุณพ่อพอดีสายด่วนเลยค่ะ ย้านคุณผู้ชมซื้อบ่ทันอยากให้ถูกมั่นใจหลายบอกว่าฟาดโลดว่าซั่นค่ะสองตัวสองหางโคโลบ่ต้องกลับบนอย่างเดียวพร้อม แถมยังฝันดี ฝันได้สิ่งได้ของเลขเข้าแท้ๆแล้วค่ะ ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งละ มื้อนี้ก็มีมาฝากอีกสองหางบนอย่างเดียวเท่านั้นบ่ต้องกลับเนาะค่ะ แต่คุณพ่อใจเป็นตัวใดเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังพร้อมกัน แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปชมกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้องเบลพารวยช่องรัตมณีชาแนลและช่องเฮฮาพารวย ได้ทำคลิปต่อๆไปมาฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมรับฟังพร้อมๆกันว่าคุณพ่อใจตัวใดจ้า
จ้า <laughs> ฮัลโหลจ้า สวัสดีจ้าพ่อ
เออหวัดดีเบลหวัดดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อมือดีเด้อ
จ้าพ่ออู้พ่อโทรมาแต่เช้า
เออเอาแล้วแม่นบ่เนี่ยเอาแล้วบ่
จ้าพ่อโทรมาแต่เช้าเกือบแม่นหนูบ่เห็นหนูเข้ามาเบิ่งไลน์พอดี
เออเออเวลาอยากเอ่อโค้งสุดท้ายอยากเอ่อเอ่อบอก FC เจ็ดสองเจ็ดสามบนเด้อบ่ต้องกลับบนอย่างเดียว
ว้าเจ็ดสองเจ็ดสามบนบ่ต้องกลับ
เออเออเพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรบน
เป็นสูตรบนพ่องวดที่แล้วพ่อก็ถูกบ่ค่ะสูตรบนนี่
เออเออเขาโยเขาเอ่อหากมาลักน้อยอยู่ว่างันบนเอ่อเป็นมันเอ่อเฮ็ดเลขบนนะ
อืมสายด่วนแต่เช้าเลย
เอออยากฝาก FC ลองเบิ้งลองเบิ้ง
ลองเบิ่งสูตรบนอย่างเดียวเนาะจ้ะพ่อลองลอง
เสีย เออเอออันนี้สูตรบนเออคือเจ็ดสองเจ็ดสามอย่างเดียว เพราะว่าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเอาก็ลงไปแล้วนะมีซ้ำนี่
จ้าบ่ต้องกลับพร้อมเนาะจ้าบนอย่างเดียวพ่อ
เออบ่ต้องครับ เออใส่โดดโดดโลดบน สูตรบนเนี่ย
อืมแล้วพ่อมีฝันดีบ่จ้าพ่อเมื่อคืนฝันบ่
เอาฝันดีอยู่เด้ฝันดีอยู่เอ่อฝันดีอยู่ดอกเป็นแต่ได้เงินอยู่ดอกเมื่อนี่
พ่อฝันว่าจังไดจ้าพ่อเว้าสู่ FC ฟังแหน่จ้า
เออก็ฝันว่ามีแนวผู้เอาอีจังมาให้ละได้หลายอยู่
อืม
เออว่ามันสิถือเยอะละว่ามันถือเยอะดอก พอผู้ใดก็ว่าฝันดีอยู่ซื้อแล้วก็ได้เพียงผิดแต่ว่ามันเอ่อได้เครื่องค่านี่ละ
อืม มันมีแต่เลขกันอั้นแหมจ้ะพ่อ
เออ มันมีแต่เลขเออมันเฮ็ดจังไดอาจารย์ใดก็มาแต่ตัวเดียวกันมันก็เลยเป็นเลขดังไปจังซี่น่ะซื้อยาก ผู้ลางคนเออเพิ่นเว้าสู่ฟังซื้อเบิดเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วก็ก็เจ้ามือเขามาขืนเนาะ
พ่อพ่อนักตัวใดจ้าพ่องวดนี้พ่อมักตัวใดที่สุดจ้า
เออตัวตัวคลิปแรกก็แปดเอ่อสี่กับเก้าสี่นั่นล่ะแต่ว่าสูตรนั้นให้คุณบนล่าง แต่ว่าเอ่อเมื่อนี้เจ็ดสองเจ็ดสามเนี่ยฟาดบนอย่างเดียว
โอ้ยเจ็ดสองเจ็ดสามฟาดบนอย่างเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้อง
เออเออบ่บ่ต้องเอ่อบ่ต้องเอ่อกลับบ่ต้องเอ่อคูณบนอย่างเดียวสูตรบนเนี่ย
อื มอันนี้บนอย่างเดียวเนาะค่ะพ่อ อันนี้ก็จิอันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะย่านซื้อบ่ทันเดี๋ยวหนูสิฟ้าวลงเลย
แมนแมน เออก็คลิป คลิปโค้งสุดท้ายเมื่อนี้ละได้เฮยินแน่นอนอยู่ดอกเมื่อนี้
โอ้จ้าพ่อพ่อพ่อฝาก FC นะจ้าอวยพร FC นะจ้า
เออสุดท้ายท้ายสุดก็ FC เอ้ยมื้อนี้เอาเอ่อให้ถึกเอ่อหวยรวยเบอร์กันสุขูสุคนเด้อมันจะได้มวดปีใหม่กันคักๆแล้วมีเงินเอ่อใส่สอยในปีใหม่
จ้าพ่อพ่อเฮ็ดหยังอยู่จ้า
เออเออจังสันละเบลจังสันละจังสันละฟาดบนอย่างเดียวรถ FC เอ้ยบ่ต้องกลับ
โอ้จ้าจ้าพ่อกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อจ้าโทรมาหาแต่เช้ายันซื้อบ่ทันเนาะจ้า
เออซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อ FC เอ้ยยกซ่องอ่าพ่อใหญ่เฮฮาและตอนนี้แนวครับน้องเบลเลยละหมู่เฮามื้อนี้
เตรียมพี่พร้อมกันพ่อถาเบิ่งถ่ายทอดสดเด้อจ้าพ่อ
เออเออจังสันละเบลจังสันละ
จ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้าพ่อ จ้า สวัสดีจ้า ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือตัวเลขของคุณพ่ออาจารย์เจริญศิลป์เนาะค่ะ คุณพ่อก็ได้โทรมาแต่เช้าเลยค่ะ เกือบแม่นน้องเบลบ่เห็นไลน์เนาะคุณพ่อโทรไลน์มามันบ่ดัง เห็นพอดีเลยได้โทรกลับจากคุณพ่อก็ได้รับ โทรมาบอกบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับค่ะ เป็นสูตรนี่สูตรบนอย่างเดียวกะให้เจ็ดสองเจ็ดสามมาแค่นั้นบ่ต้องกลับประหยัดงบเปล่าไปหาซื้อได้จะฟันดีอยู่เนาะกะสุดท้ายท้ายสุดท้ายคลิปแล้วก็ขอให้คุณผู้ชม คุณผู้ฟังที่เป็น FC แฟนช่องรับมณีชาแนลเฮฮาพารวย แล้วก็ช่องน้องเบลพารวย ให้มีความสุข ความเจริญถูกหวยรวยเงิน ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้แล้วก็ทุกๆ งวด แล้วก็ตลอดปีตลอดไปมีความสุข สวัสดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ